กับผมนายแพทย์อลงกต มณีกาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนมพรรคภูมิใจไทยครับ ทุกข์ของผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ถือบัตรทองณเวลานี้ก็คือว่า ถ้าได้ฟอกไตเนี่ยจะต้องเสียเงินเองจ่ายเงินเองทุกที่นะครับไม่เหมือนโครงการที่บอกว่าบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่วงเล็บฟรี ปีนี้นะครับผมดูจากข้อมูลเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขโดยสปสช.นะครับตั้งงบค่าบริการผู้ป่วยไตวายสูงถึง 16,074 ล้านบาท สูงกว่าปีแล้วประมาณ 2,500 กว่าล้าน ทั้งที่ประกาศตอน ต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยผู้ป่วยรายใหม่ฟอกไตต้องจ่ายเงินเอง โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคเริ่มตั้งแต่ปี 2544 แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ได้รักษาฟรีทุกโรคนะครับการฟอกไต นะครับยังต้องได้เสียเงินต้องได้จ่ายเงินเอง ผู้ป่วยหลายคนเนี่ยทุกข์ยากลำบากเนื่องจากการฟอกไตนะครับเพราะว่าต้องฟอกอาทิตย์ละ2ครั้งและต้องฟอกตลอดชีวิตแต่ละครั้งต้องจ่ายเงินไม่น้อยกว่า 1,500 บาทในช่วงต้นเดือนมกราคม 2565 นะครับตอนนั้นท่านอนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านได้ไปตรวจราชการอยู่ที่จังหวัดนครพนมท่านได้พบกับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยนะครับและทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องฟอกไตนะครับท่านอนุทินกลับมาจึงได้ผลักดันโครงการฟอกไตฟรีทั่วประเทศในช่วงต้นโครงการนั้นถึงแม้ เป็นการล้างไตทางหน้าท้องนะครับสปสช.ก็กันเงินไว้ประมาณ 9,900 ล้านนะครับในปี 2564 ปี 2565 2566 เริ่มมีการฟอกไตฟรีทั่วประเทศนะครับก็ใช้เงินเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับประมาณ 11,000 ล้านนะครับปี 67 เนี่ยใช้งบเพิ่มเป็น 12,000 กว่าล้าน ปี 68 นะครับใช้งบเพิ่มเป็น 13,500 กว่าล้านพอมาปี 69 นะครับเพิ่งมาประกาศตอนเมษาที่ผ่านมาว่าฟอกไตรายใหม่ต้องเสียเงินทุกกรณีทุกรายแล้วก็ทุกที่นะครับแต่กลับว่าโครงการนี้เพิ่มงบขึ้นเป็น 16,074 ล้านบาทจะเห็นได้ว่าเงินที่สูงขึ้น 2,000 กว่าล้านทั้งที่ผู้ป่วยฟอกไตต้องได้จ่ายเงินเองนะครับผมเองก็คงต้องไม่เห็นด้วยกับงบนี้นะฮะต้องขอแปรยติโดยการตัดงบอย่างน้อยก็อีกประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับอีกประการหนึ่งนะครับโครงการของ สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะของการซื้อรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่ตรวจด้วยระบบ AI คันละ 10 ล้าน หรือว่ารถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่แบบภาพดิจิตอลคันละ 10 ล้านนะผมก็เสนอให้ตัดเช่นกันนะครับเพราะว่าปีนี้ก็จัดซื้อหลายสิบคัน เพราะมองดูแล้วเนี่ยรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ไม่มีความจำเป็น เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับสามารถที่จะไปซื้อรถ Stroke Mobile Unit นะครับซึ่งใช้ตรวจในโรคของหลอดเลือดสมอง ซึ่งสามารถรักษาบนรถได้นะครับหรือไม่งั้นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เงินตรงนี้เนี่ยไปซื้อรถผ่าตัดเคลื่อนที่นะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับได้มีการผ่าตัด เคลื่อนที่บนรถนะฮะของทหารหาญตามชายแดนนะครับโดยเฉพาะในรพสตที่จะตั้งเป็น ห้องผ่าตัดชั่วคราวเนี่ยไม่สามารถทำได้ก็ต้องผ่ากันสดๆโดยศัลยแพทย์บนรถผ่าตัดเคลื่อนที่เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมนะครับไม่อยากจะให้มีการจัดซื้อรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่หรือว่ารถเอ็กซเรย์ปอดแบบเคลื่อนที่เพราะว่าเป็นแค่การตรวจสุขภาพผู้มารับบริการก็สามารถที่จะเดินทางมาที่โรงพยาบาลเองได้ซึ่งรถ Stroke Mobile Unit เนี่ยจะมีเครื่อง CT scan ครับท่านประธานครับอยู่บนรถนะครับและเวลานาทีทองเนี่ยใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงนั่นก็คือว่าถ้าคนไข้มีอาการปากเบี้ยวนะครับมีอาการแขนขาอ่อนแรงนะครับญาติแจ้ง1669 169 ก็จะแจ้งโรงพยาบาลที่มีรถ Stroke Mobile Unit มารับคนไข้ถึงบ้านแล้วเอาคนไข้ขึ้นตรวจ CT scan บนรถเลยซึ่งเป็นการลดการเสียชีวิตของผู้ป่วยหลอดเลือดสมองและช่วยป้องกันการเกิดอัมพาตอัมพฤกษ์ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ